ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะด้วยความรักเคารพแม่วันนี้ <laughs> เอาซะหน่อยคลิปไม่ได้ออกมาสองสามวันแล้วนะครับเพราะอยู่กรุงเทพนะ เอา ครับผมอยากจะพูดเรื่องเด็กนั่นแหละครับค้างอยู่ในใจตัวเองตลอดเวลานะว่าสังคมไทยเราตอนนี้ยุคนี้เริ่ม เห็นความรุนแรงจากเด็กนะ ผมว่าเป็นสิ่งที่ แม่น่าเศร้าใจและเสียใจ ปัญหาใหญ่ก็คือพ่อแม่ครับผมจึงโทษพ่อแม่อย่างเดียว พ่อแม่สำคัญนะพ่อแม่ในสังคมไทยของเราผมกลัวว่าจะ ทำร้ายเด็กนะเพราะว่าผมเห็นมาเยอะนะว่าเรายัดเยียดเด็กเกินไป นะเด็กนั้นบางทีเนี่ย เราเห็นว่าระบบการศึกษาของเราก็ดีนะพ่อแม่ก็ดียัดเยียดอย่างเดียวเพื่อให้เด็กลูกตัวเองเก่งเหนือผู้อื่น ยัดเยียดเอาความรู้ให้เด็กใช้สมองสิ้นเปลือง เกินวัยเกินอายุเกินวัยยัดเยียดซะจนแบบเด็กมันฟังตอนมันเด็กๆแต่เวลามันโตแล้วเนี่ยมันไม่ฟังนะ มันอายุสิบสี่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> ทั้งโรงเรียนไทยด้วย มันไม่ฟังนะเด็กบางคนมันจะเร็วกว่านั้นคือสิบสามมันอาจจะไม่ฟัง พอมันไม่ฟังขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มเป็นตัวของตัวเองอะเด็กมันเริ่มคิดเลยเป็นมันเริ่มรู้สึกอิสรภาพทุกอย่างมันเริ่ม ไม่ชอบไม่พอใจพ่อแม่ที่อัดความรู้กับมันมันเครียดมันเครียด นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเด็กในสังคมไทยผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า มนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดมันประกอบไปด้วยหนึ่งคือร่างกายที่แข็งแรง อันที่สองคือสมองและสติปัญญาที่ดี อันที่สามก็คืออารมณ์ที่ดีอารมณ์ ความรู้สึก เป็นแอบสแต็กนั่นแน่ <laughs> นามธรรมเป็นความรู้สึกข้างใน นี่คือสิ่งที่ สังคมไทยเราไม่ได้คิดนะว่าเราจะทำยังไงที่จะสอนให้ลูกเราเก่ง อย่างยั่งยืน เก่งอย่างมีความสุขนั่นก็คือการต้องสอนลูกให้รู้จักระงับอารมณ์รู้จัก ผิดชั่วดี รู้จักอะไรควรอะไรไม่ควร รู้จักหาความสุขแสวงความสุขโดยธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรมที่เราจะต้องสอนลูกเราให้ประกอบกับการ บังคับเคี่ยวเข็นลูกให้ประสาทแดกกับการศึกษา ดังนั้นต้องศึกษาเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องใหญ่ นะลูกของเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงมีสติปัญญาที่ดีและมีอารมณ์ที่ดี ผิดชอบชั่วดีรู้ นะฮะประกอบกันกับสติปัญญาที่เลิศ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับว่า อย่าบุกไปทางสมองความคิดยัดเยียดให้เด็ก เรียน โดยที่ไม่ บอกลูกว่า ความสุขของการเกิดเป็นมนุษย์นั้นคืออะไร เราต้องฝึกลูกเราให้รู้จักความสุขแบ่งปันเป็นผู้ให้ นั่นคือธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติของลูกเราที่เราจะต้องช่วยกัน ถนอมจิตถนอมใจสอนอบรมให้ลูกเรามีความสุข เด็กเมื่อมันมีความสุขแล้วมันมีสติปัญญามีร่างกายแข็งแรงมันจึงกลายเป็น คนที่ช่วยชาติบ้านเมืองได้ช่วยผู้อื่นได้ นะครับสังคมไทยเราจะได้ดีนะครับอย่ายัดเยียด ไอ้พวกพ่อแม่ยัดเยียด โอ้อันตราย นะครับอย่ายัดเยียดลูกจงทำลูกตามวัยของเขาวัยของเขาต่างหากที่ทำให้เขามีความสุขตามวัยของเขาไปเรื่อยๆด้วยสติปัญญาของเขาคิดได้และความรักพ่อแม่ นี่คือสิ่งสำคัญสูงสุดครับเอาละครับพอแค่นี้ก่อนสวัสดีโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ